ค่ะ
มาดูประเด็นนี้กันหน่อยดีกว่า เพราะว่าประเด็นนี้เองหลายคนเนี่ยโอ้โหเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยกันมากเลยกับแก๊งมิจฉาชีพครับที่มีการส่ง SMS ปลอม
อืม
มีการส่งลิงก์กันมา มีคนหลงเชื่อกดลิงก์กันไปเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมครับ ซึ่งล่าสุดทางตำรวจไซเบอร์ครับรวมไปถึงทีมวิศวกรของ AIS นะครับมีการบุกทลายแก๊งมิจฉาชีพครับที่ใช้เครือข่ายปลอมในการส่ง SMS หลอกประชาชนนะครับในรูปแบบของ SMS คุณผู้ชม โดยทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ผู้แทนจากธนาคารแห่งประเทศไทยและทีมวิศวกรของ AIS ครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยผลการจับกุมขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์พร้อมกับตรวจยึดรถโมบายเคลื่อนที่และอุปกรณ์ส่งสัญญาณ SMS นะครับที่ใช้ในการส่งลิงก์ปลอมเป็นธนาคารและหน่วยงานต่างๆครับสำหรับพฤติกรรมของขบวนการดังกล่าวเนี่ยพบว่ากลุ่มขบวนการดังกล่าวนะครับกระทำความผิดจะมีการนำเครื่องจำลองสถานีฐานอันนี้ฟังไว้นะเครื่องจำลองสถานีสาร
อืม
ซึ่งสามารถใช้แทนระบบข้อมูลการสื่อสารครับที่สามารถส่งข้อความสั้นหรือว่า SMS ไปยังมือถือของประชาชนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเบอร์โทรศัพท์และสามารถส่งได้ต่อวันคือ
อืม
สองหมื่น คนต่อวันตอนหนึ่งเครื่องคุณผู้ชมฮะคือเขาบอกว่ามีวิธีการแบบนี้เขาจะเอาเครื่องนี้ใส่ไว้ในรถครับที่มีการดัดแปลงก่อนที่จะขับออกไปตามสถานที่ต่างๆในพื้นที่กรุงเทพ
โอ้โฮ อา เหมือนเป็นโมไบล์ เลยนะ เป็นรถเนี่ย
ใช่
เป็นรถเคลื่อนที่อะอืม
เออแล้วคือคือพอขับไปผ่านจุดไหน
ค่ะ ค่ะ
จับสัญญาณเจาะสัญญาณกับเครือข่ายแม่ที่ไหนยังไงบ้างปุ๊บเขาจะทำการส่ง SMS ไปยังบุคคลที่อยู่บริเวณรอบๆนั้นทั้งหมดเลย
โอ้โฮ
คือสมมติว่าขับผ่านห้องส่งนะตอนนี้มีพี่ทิพย์มียศมีทีมงานหลายคนทุกคนจะได้ข้อความ
ค่ะ อา
SMS แบบเดียวกันทั้งหมด
ก็คือมิจฉาชีพทำตัวเองอะเป็นเหมือนเครือข่ายเนี่ยแหละเออเป็นเครือข่ายเป็นโอเปอเรเตอร์อืม
ใช่เป็นเครือข่ายเลยในการส่ง เอส เอส ปลอมขึ้นมา ที่ที่สำคัญส่งไปเนี่ยมีการแอบอ้างครับสถาบันการเงินบ้างกรมสรรพากรบ้างหรือก็การไฟฟ้าบ้างซึ่งจะเหมือนกับของจริงมากๆเหมือนเปี๊ยบเลยคุณผู้ชมซึ่งหากประชาชนหลงเชื่อครับและมีการกดลิงก์ดังกล่าวจะถูกติดตั้งแอปพลิเคชันเพื่อควบคุมเครื่องจากระยะไกล
ค่ะ อืม โอ้โฮ
และก็ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยสามารถโอนเงินออกจากบัญชีธนาคารนะครับผ่านโมบายแบงกิ้งได้ทันทีจึงนำไปสู่การจับกุมจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดหกคนด้วยกันครับซึ่งจับกุมได้หลายจุดขณะที่กลุ่มคนร้ายนั้นกำลังแล่นรถออกไปเพื่อส่งสัญญาณในซอยบางแวกสามสิบสามบนถนนราชพฤกษ์ครับแล้วก็ตรวจยึดเครื่องจำลองสถานีฐานได้จำนวนทั้งหมดสี่เครื่องด้วยกันอย่างที่บอกไปหนึ่งเครื่องส่ง
อืม
สองหมื่น คนสี่เครื่อง แปดหมื่น คนต่อวันนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับสำหรับผู้ต้องหาทั้งหกคนครับจะมีการถูกดำเนินคดีนะครับในข้อหาร่วมการทำมีใช้นำเข้านำออกหรือค้าซึ่งเครื่องวิทยุโทรคมนาคมโดยไม่รับอนุญาตรวมกันตั้งสถานีวิทยุโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับใบอนุญาตร่วมกันใช้คลื่นความถี่ในการประกอบกิจการโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นอั้งยี่หรือซ่องโจรตามประมวลกฎหมายอาญาและสำหรับอุปกรณ์ส่งสัญญาณดังกล่าวคุณผู้ชมครับพบว่ามีการใช้งานครั้งแรกนะครับเมื่อประมาณ
โอ้โฮ
สิบเจ็ด เจ็ดถึงสิบแปด ปีที่แล้วในพื้นที่ของฮ่องกง ซึ่งเครื่องมือดังกล่าวนะครับได้มีการสอบถามไปยังเจ้ากรมอุตสาหกรรมทหารนะครับเพื่อตรวจสอบว่าเครื่องมือดังกล่าวนั้นเป็นยุทธภัณฑ์หรือไม่โดยปัจจุบันนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ครับในขณะเดียวกันทางด้านของนายวรุณเทพวัชรพรนะครับหัวหน้าฝ่ายงานธุรกิจสัมพันธ์บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า AIS ครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าจากกรณีปัญหามิจฉาชีพละเมิดการใช้งานโทรศัพท์เคลื่อนที่ของประชาชนก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับไปจนถึงความเสียหายต่อทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งปัจจุบันเนี่ยเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับครับซึ่งที่ผ่านมานอกเหนือจากการพัฒนา Digital Service นะครับเพื่อช่วยป้องกันภัยไซเบอร์อาทิ AIS SecureNet นะครับ Google Family Link นะครับที่สามารถดูแลใช้งานโทรศัพท์มือถือให้อยู่บนความปลอดภัยจากสแปม ฟิชชิงไวรัสแล้วครับ AIS เนี่ยยังได้ร่วมทำงานกับภาครัฐนะครับผ่านบริการสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดห้า AIS Spam Report Center ตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับมิจฉาชีพมีการพลิกแพลงรูปแบบการละเมิดเพิ่มเติมขึ้นนะครับอย่างกรณีการส่ง เอส เอ็ม เอส จากเครือข่ายปลอมด้วยอุปกรณ์ผิดกฎหมายไปยังมือถือของประชาชนเรียกว่า False Base Station นะครับหรือว่า เอฟ บี เอส หรือว่า Fake Base Station โดยใช้ชื่อผู้ส่งเนี่ยปลอมแปลงในนามขององค์กรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นธนาคาร
อืม เออ
บริการประเภทต่างๆครับเพื่อหลอกให้ประชาชนนั้นได้รับข้อความหลงเชื่อว่าเป็น เอส เอ็ม เอส จากหน่วยงานนั้นจริงๆและก็มีการล่อลวงให้ทำการกดลิงก์ทำการแอดไลน์นะครับหรือว่าอื่นจนก่อเกิดความเสียหายขึ้นทั้งทรัพย์สินหรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลซึ่ง AIS ครับในฐานะผู้ให้บริการเครือข่ายก็ได้มีการตรวจสอบพบความผิดปกติครับและทีมวิศวกรเองก็ได้ร่วมทำงานกับฝ่ายความมั่นคงอย่างเต็มกำลังมาระยะหนึ่งนะครับในการเฝ้าดูแลและก็ติดตามพฤติกรรมของมิจฉาชีพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Tracking and Monitoring นะครับจนสามารถคำนวณเส้นทางการเคลื่อนตัวของอย่างละเอียดเพื่อค้นหานะครับถึงแหล่งกบดานของคนกลุ่มนี้และก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ภารกิจการทลายแก๊งมิจฉาชีพของกลุ่มนี้สำเร็จลงได้เป็นการจับกุมแก๊งนี้ได้อย่างรอบคอบด้วยนะฮะ
อืม ค่ะโอ้โฮ นะ